สวัสดีครับวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ตอนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีครับ เดินทางมาที่หาดสามพระยาครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอด้านในครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงหาดสามพระยาครับ